สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คือชุดก็คือ โอ๊ย ตื่นเต้น วันนี้นะคะโลก็ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการครูนะคะ วันนี้ก็วันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนไปตามติดนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เพลินๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปนะคะ ก็ไปเจอกันที่เขตค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเขตแล้วนะคะ ก็กำลังลงทะเบียนค่ะ เป็นสาขาวิชานะคะ จากนั้นนะคะก็ไปหาที่นั่งค่ะตามเอกแล้วก็ตามลำดับเลขที่ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องแพมนะคะ มาเช้ามากเลยง่วงเวอร์นะคะ แล้วก็น้องวายุสุดหล่อของเรานะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาให้กล่าวคำชมเชยแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็เลือกโรงเรียนค่ะทุกคน พอเลือกโรงเรียนเสร็จนะคะ ก็รวบรวมเอกสารค่ะ แล้วก็ไปปั๊มลายนิ้วมือกันค่ะ ที่กองพิสูจน์หลักฐานนะคะ คืออยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็วุ่นวายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่ๆตำรวจนะคะ ที่แบบไม่ได้แบบ มองในเรื่องเพศของเราเลย แล้วก็ยินดีกับเราด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากทุกคน นี่แล้วก็ยื่นเอกสารต่างๆตามลำดับนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วค่ะ ของวันนี้ก็คือปั๊มลายนิ้วมือนะคะ นี่ก็วันนี้นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็หาอะไรทานแล้วก็เดินทางไปมอบตัวที่โรงเรียนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นบรรยากาศสั้นๆที่เก็บมาให้ทุกคนดูนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของ Tolo bellbe bellbaila ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย